สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับประจำวัน พุธที่สิบห้านะครับผมสิบห้าพฤศจิกายนนะครับเมื่อวานเราก็ผ่านกันในส่วนของตัว ซี พี ไอ มาแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวพี่หมีมาทวนให้นิดนึงนะครับพอดีเมื่อวานนักเรียนงงเรื่องเข้ากันอุ๊ย นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับขอต่อปากกาแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับโซนเมื่อวานที่เรามองกันเรากลับมาย้อนหาโซนของเราก่อนนะครับจุดที่เรามองกันเมื่อวานเนาะนะครับ จุดที่เรามองกันเมื่อวานนะครับอันนี้เป็นในส่วนของตัวอ่า supply zone นะครับอันนี้เป็นในส่วนของตัว demand zone ที่เกิดขึ้นเนาะนะครับและกรอบโซนบริเวณนี้ครับที่หมีว่าถ้ามันไม่ชัดรอก่อนนะนะครับรอให้มันตัวเลขออกให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับอ่ะนะครับพอตอนที่มันจบนะครับเขาจบไปลักษณะแบบนี้เนาะจบในลักษณะของกรอบ sideway ของกราฟนะครับอันนี้คือลักษณะของกราฟที่เกิดขึ้นนะครับพี่หมีบอกว่าให้รอตัวเลขให้เสร็จก่อนพอดีมันจบแท่งนะครับพี่หมีว่าเข้าไม่ทันหรอกนะครับเพราะว่าแท่งเดียวมันขึ้นมาชนต้านหนึ่งเก้าห้าหกเราเลยนะครับซึ่ง ที พี เมื่อวานของขา buy เนาะนะครับ ที พี ขา buy นะครับที่เรามองกันนะครับอันนี้คือ ที พี ขา sell นะครับในกรณีที่เขาเกิด พี เอ sell นะครับซึ่งถ้าเรามองจากกรอบโซนบริเวณนี้ครับหนึ่งเก้าห้าหกจนถึงเนี้ยมันเหลือระยะทางอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน จุดเนาะนะครับพอตัวเลขออกเสร็จนะครับกราฟวิ่งชนแนวต้านเลยนะครับทิ้งไส้ลงมายาวกว่าเพื่อนเลยเนาะ Exness เมื่อวานนะครับอ่ะเวลาเข้านะครับจุดเข้าที่พี่หมีอธิบายให้ฟังเมื่อวานในไลน์นะครับที่มีนักเรียนถามพี่หมีว่าเนี่ยให้คุณมารอเข้าโซนบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งถ้าจบแท่งเลยคุณเข้าได้ไหมนะครับอย่างที่เราเห็นครับว่ากราฟมันมีแรง buy ถูกไหมครับกราฟมันมีแรง buy แต่ถ้าคุณจะเข้าปลอดภัยคุณต้องเข้าแท่งนี้ยืนเหนือขึ้นมาครับอ่าให้มันเกิด พี เอ buy ซ้ำใน time frame เอ็ม ห้า ยืนเหนือขึ้นมาและคุณมา ที พี จุดเนี้ยที่เรามองกันเอาไว้หรือโซนบริเวณตรงเนี้ยนะครับคุณได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน จุดนะครับคุณไม่ต้องเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงกับกราฟเนาะนะครับอันนี้อย่างที่อธิบายให้ฟังเมื่อวานนะครับพอดีเมื่อวานมีนักเรียนถามเข้ามานะครับสมาชิกในห้องถามเข้ามาก็เลยอธิบายให้ฟังว่าเวลาที่เรารอเนี่ยเรารอยังไงนะครับปกติแล้วบางคนรอจบแท่ง เอ็ม ห้า แต่เคสเมื่อวานเนี่ยมันจบแท่งเสร็จมันจบใต้ต้านนะครับซึ่งจบใต้ต้านแบบเนี้ยเราดูนะครับการอ่านโมเมนตัมนะครับการอ่านโมเมนตัมของกราฟมันอ่านได้จาก indicator และแท่งเทียนแบบนี้ครับกราฟมีแรง buy นะครับขึ้นอยู่กับว่ามันจะย่อลงมาลึกแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับถ้าคุณจะรอปลอดภัยจุดนี้ปลอดภัยครับ นะครับจุดนี้ปลอดภัยแต่ถ้าคุณไม่รอจบแท่งคุณเข้าเลยมันจบแท่งคือแท่งโซนบริเวณตรงนี้นะครับอันนี้คือจุดเข้าเมื่อวานนะครับแต่ถ้าคุณเข้าตรงนี้นะครับคุณเข้าจุดที่มันเกิด พี เอ buy ใน time frame เอ็ม ห้า ได้จุด เอส แอล คุณอย่างสั้นครับคุณ เอส แอล อยู่ประมาณตรงนี้เนาะนะครับอันนี้คือ main idea เมื่อวานนะครับและหลังจากตอนเช้านะครับเมื่อเช้าพี่หมีส่งข้อความเข้าไปเตือนพวกเรานะครับระวังนะครับถ้ากราฟขึ้นไป test หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ไม่ผ่านนะครับถ้ายืนเหนือได้นะครับยืนเหนือหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ได้นะครับขา buy ปลอดภัยแต่ถ้ายืนเหนือไม่ได้ระวังกราฟลงมาพักฐานเดี๋ยวตอนนี้เรามาปรับกรอบกราฟนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์แล้วมาปรับใน time frame เอช หนึ่ง อีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคนะครับ มามองในส่วนของตัว time frame day นะครับ time frame day จบในลักษณะแบบนี้ครับ เป็นลักษณะของการเสริมแรง buy นะครับ ถ้าเรามองแท่งนี้อย่างที่บอกเมื่อวานนะครับ ในการวิเคราะห์กราฟ ถ้าเราอ่านแท่ง gap เนี่ยเป็น pin buy นะครับ แท่งนี้เป็นการเสริมแรง แท่งนี้เป็นการเสริมแรง แต่ถ้าเราอ่านสี่แท่งนี้ตัวนี้เป็น พี เอ buy ที่สมบูรณ์นะครับ เป็น พี เอ buy ที่สมบูรณ์เลยแหละนะครับ ตอนเช้านะครับกราฟ sideway อยู่โซนบริเวณนี้ไม่ไปไหนนะครับ ตอนนี้กลับขึ้นมาทดสอบแนวต้านละนะครับ เดี๋ยวเรารอดูครับ ถ้าไม่ผ่าน เดี๋ยวมันจะมีจุดเล่นว่าเราจะเล่นจุดไหนกันได้บ้างนะครับอ่ะในส่วนของตัว Momentum Indicator อาร์ เอส ไอ สิบสี่ นะครับ แท่งนี้ยังไม่ยืนเหนือเนาะนะครับ แท่งนี้คือจุดที่กำลังเกิดนะครับ แต่จุดจบของแท่งเมื่อวานมันคือชนเส้นตรงนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame day นะครับ Momentum กราฟมีแรง buy เนาะ อย่างที่พี่หมีบอกจำได้ไหมครับ ถ้าเราอ่านจาก swing high swing low ของเขานะครับ ที่เขาทำ swing high swing low ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของการสร้าง base อันนี้เป็นลักษณะของการ breakout ลงมาได้ การที่เขาจะเปลี่ยนเทรนด์เขาต้องหลุด หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ลงมาให้ได้นะครับ อันนี้คือที่เรามองกันเมื่อวานนะอ่ะถัดมาครับมาดูในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ครับ time frame เอช สี่ นะครับ จากโซนบริเวณนี้ครับที่เป็น demand zone ที่พี่หมีอ่ะเป็น supply zone ที่พี่หมีบอกเราจำได้ไหมครับ โซนบริเวณ หนึ่งเก้าหกสี่ จนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับกรอบ หกพัน จุดนะครับ มันจะเป็นจุด ที พี นะครับ ถ้าเรามองในส่วนของตัวโครงสร้างราคา time frame เอช สี่ นะครับ มองในส่วนของโครงสร้างราคา time frame เอช สี่ เนาะนะครับ จุดโซนบริเวณนี้ครับ ถ้าเขา breakout ได้นะครับ เขาจะทำลายเทรนขาลงนะครับ ก็คือจะวิ่งตามเทรนของ time frame day นั่นเองที่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่คราวนี้เราต้องมองครับว่าถ้ากราฟมีโอกาสลงมาพักตัวล่ะ เขาจะลงมาพักตัวตรงไหนในกรณีที่เขาไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ได้ แต่ถ้าเขายืนเหนือได้นะครับ หนึ่งเก้าเก้าห้า มีโอกาสได้เห็นครับนะครับ เขามาได้แน่นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame เอช สี่ เนาะนะครับ ถัดมามาดู time frame เอช หนึ่ง ครับ time frame เอช หนึ่ง ครับ พี่หมีขอปรับแนวรับแนวต้านนิดนึงนะนะครับ เส้นนี้ออกเลยก็ได้นะ ถ้าจะใช้ ถ้าคุณจะใช้นะครับ พี่หมีขอเปลี่ยนเป็นเส้นขาวเนาะนะครับ เปลี่ยนทำไมเหรอพี่หมี พี่หมีจะหา demand ย่อยให้พวกเราครับ อ่า แต่เป็น demand ที่ไม่แข็งแรงนะนะครับ เป็น demand zone ที่ไม่แข็งแรงนะครับ ถ้ามันจะแข็งแรง มันควร sideway สองแท่งสามแท่งแล้วไปเลยนะครับ อ่ะ อันนี้คือกรอบที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ time frame เอช หนึ่ง นะครับ ถ้าเรามองกรอบโซนบริเวณนี้เนาะนะครับ กรอบโซนบริเวณนี้นะครับ พี่หมีขอใช้กรอบโซนบริเวณนี้นะครับ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ครับ จนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ กรอบเนี้ยคือกรอบ sideway ของ time frame เอช สี่ นะครับ กรอบเนี้ยคือกรอบ sideway ของ time frame เอช สี่ เนาะ ลักษณะกรอบ sideway ของ time frame เอช สี่ แบบเนี้ยนะครับ พอสิ่งที่เรามองครับ ถ้ากราฟสามารถยืนเหนือได้นะครับ ขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ได้นะครับ จุดที่ราคากราฟมีโอกาสจะย่อลงมาได้ เขามีโอกาสจะย่อลงมาโซนบริเวณไหนครับ อันนี้คือลึกสุดใจนะนะครับ แต่ถ้าข่าวไม่แรงลงไม่ลึกหรอกครับ ก็จะมาบริเวณนี้ ที พี ประมาณนี้ครับ ที พี ให้มองตัวย่อยก่อนนะครับ ให้มองตัวย่อยก่อนนะครับ อ่าถ้าเกิดข้างล่างนะครับ ถ้ากราฟเกิดเป็น พี เอ buy ยืนเหนือได้และย่อลงมาลึกนะครับ เมื่อวานมีเห็นว่า ให้รอเข้าโซนบริเวณนี้นะครับ ถ้าจะเข้าขา buy นะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของตัว order block ของเขานะครับ ย่อลงมาไม่ถึงเนาะแต่เกือบถึงนะครับอ่ะในกรณีที่เกิดเป็น พี เอ buy นะครับ จุดที่เราจะรอกราฟย้อนเข้ามาคือโซนบริเวณนี้ครับ หรือโซนบริเวณนี้หนึ่งเก้าสี่แปด และเราจะ buy กลับขึ้นไปครับ ที พี นะครับ ขา buy นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับ กับ หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ แต่มองแค่ เจ็ดสิบ กับ แปดสิบสอง ก่อนนะครับ อ่ามองแค่ เจ็ดสิบ กับ แปดสิบสอง ก่อน เก้าสิบห้า เป็น ที พี ที่สาม ที พี สุดท้ายนะครับ แต่ถ้าในทางกลับกันครับ เขาขึ้นไปแล้วเขาไม่ผ่าน สมมุตินะครับ เขาขึ้นไปแล้วเขาไม่ผ่าน ไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ได้ นะครับ กรณีที่ขึ้นไปแล้วนะครับ breakout ไปแล้ว แต่ไม่สามารถยืนเหนือได้นะครับ ซึ่งถ้าไม่ยืนเหนือได้เขายังไม่ทำลายโครงสร้าง time frame ที่สี่เนาะนะครับ จุดที่กราฟมีโอกาสจะเกิดขึ้นครับ เปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึงมันมองไม่เห็นนะครับ จุดที่กราฟมีเกิดขึ้นครับ เขามีโอกาสสร้างกรอบ sideway โซนบริเวณนี้ หรือโซนบริเวณนี้ครับที่เขาจะลงมาสร้างกรอบ sideway นะครับ มันจะเป็นงานที่กราฟเกิดลักษณะของการพักฐานนะครับอ่านะครับ เกิดลักษณะของการพักฐาน และเราอาจจะอยู่กับกราฟ sideway ไปจนถึงตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญตัวหน้าที่จะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือแผนการเทรดนะครับ จุดมองหน้า buy ที่ปลอดภัยครับ โซนในการมองหน้า buy ที่ปลอดภัยอย่างที่พี่หมีบอกครับ จุดแรกครับ ในกรณีแรกที่เขาสามารถยืนเหนือได้แล้วนะครับ คือจุดนี้เนาะจุดแรก จุดที่สองครับ ถ้าเขาลงมาไม่ผ่านโซนบริเวณนี้ครับ นะครับ หรือโซนบริเวณนี้นะครับ จะเป็นจุดเข้า buy ที่ได้เปรียบนะครับ ซึ่งการย้อนลึกไม่ลึกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจประกอบก่อนนะครับ ว่ามันจะสามารถย้อนลึกลงมาได้มากแค่ไหน แต่ถ้านะครับเขายืนเหนือตรงนี้ได้นะครับ ถ้าข่าวไม่แรงมากนะหนึ่งเก้าหกหนึ่งครับ กับหนึ่งเก้าอ่าหนึ่งเก้าห้าห้านะครับ โดยประมาณเนาะเป็นจุดที่เราสามารถเข้า buy ได้ ที พี แรก เจ็ดสิบ ที พี ถัดมา แปดสิบสอง ครับ อันนี้คือแผนการเทรดสำหรับวันนี้ในการมองหน้า buy ถ้าเกิดลักษณะของการ พี เอ sell มองไปลักษณะของการพักฐานก่อนนะครับ อันนี้คือในส่วนของแผนการเทรดนะครับ ถ้าเรากลับมาย้อนดู time frame เอช สี่ นะครับ ถ้าเรากลับมาย้อนดูทาง time frame เอช สี่ เนาะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ มีคนถามพี่หมีเข้ามานะครับ มองเป็น invert head and shoulder ได้ไหม โอ้ยไส้เล็กจัง นะครับ อ่ะ เรามองในลักษณะแบบนี้เนาะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ ตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็นแบบนี้ สิ่งที่ถ้าเรานับตรงนี้เป็นสวิง สมมุตินะครับ เรานับตรงนี้เป็นสวิงเป็น base ของเขาเนาะนะครับ จุดที่มันไม่ผ่านตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็นลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า double top นะครับ แต่การที่เป็น double top ถ้ามันจะกลับตัวได้นะครับ มันต้องเกิดสัญญาณเป็น พี เอ sell หรือ time frame เอช สี่ นะครับ ให้สัญญาณเป็นแท่งแดงๆแบบนี้นะครับ เป็นแท่ง pin แบบนี้นะครับ มันถึงจะมีโอกาสที่จะเป็นในลักษณะแบบนั้น แต่ตอนนี้พี่หมียังไม่ได้มองว่ามันเป็นแบบนั้นนะนะครับ เพราะเขาสามารถเบรกในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของตัว trend line ออกไปได้แล้วนะครับ อันนี้คือจุดที่มองนะครับ หรือถ้าจุดในการลงมาพักฐานอีกหนึ่งโซน ถ้าเราจะมองนะครับ เราสามารถตีในส่วนของตัวเทรนเข้ามาช่วยได้ นะครับ ในกรณีที่กราฟจะ กลับมานะครับอ่ะถ้าคุณสร้างสองจุดมันคือโซนบริเวณนี้แหละนะครับหนึ่งเก้าสี่แปดนี่แหละอาจจะไม่ถึงดีนะครับ อันนี้คือแผนการเทรดในวันนี้นะครับ ไม่ยากครับแผนการเทรดนะครับกราฟมันไม่ได้ยากเลยนะครับ หรือถ้าเรามองจริงมันง่ายแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับ แค่คุณรอแค่นั้นเองว่าคุณจะเล่นให้กราฟมันเบรกเอาทางไหนนะครับ ถ้าคุณอ่าไม่ bet แต่ถ้าคุณ bet นะครับ พี่หมีมองว่ากดมือไงก็ไม่ทันหรอกนะครับ เพราะแท่ง เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมันมาขนาดเนี้ยแท่งเดียวอ่ะกดไม่มีทางทันนะครับ ถ้าจะได้คือคุณวางอ่าในส่วนของตัว buy limit เอาไว้ นะครับ buy limit เอาไว้อาจจะมีโอกาส แต่ก็ต้องแม่นในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนที่ลงมา spread มันก็ถ่างนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแผนการเทรดคร่าวๆของวันนี้นะครับ คราวนี้เรามามองตรงนี้นิดนึงครับ ในส่วนของตัวปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้นะครับอ่าปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตอนนี้บ่ายสองนะครับ ซี พี ไอ บาย โอ้ เออ ซี พี ไอ บาย ของอังกฤษออกแล้วนะครับ ตอนบ่ายสอง นะครับ สี่จุดหก นะครับ น้อยกว่าที่คาดการณ์นะครับ น้อยกว่าคราวที่แล้วด้วยนะครับ อัตราเงินเฟ้อลดลงนะครับ ซึ่งพอมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการกดดันดอลลาร์นะ กดดัน ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ส่งผลให้ราคาทองคำขึ้นนะครับ แต่ต้องดูนะครับว่าเขาจะยืนเหนือต้านไหมนะครับ พี พี ไอ Input Output Output ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ Output ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะมาดูตัวเลขสำคัญวันนี้ครับ มีตัวเลขให้ระทึกกันอีกหนึ่งชุด นะครับ มีตัวเลขให้ได้ระทึกกันอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็คือในส่วนของตัว Core พี พี ไอ นะครับดัชนีภาคการผลิตเท่าเดิม นะครับ เท่าเดิม เท่าเดิมนะครับ เท่าเดิมไม่ว่า แต่ตัวนี้ตัวเลขไม่ดี นะครับ ตัวเลขตัวนี้ไม่ดี นะครับ ค้าปลีก ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ แล้วก็คาดการณ์อ่าก่อนหน้า ศูนย์จุดเจ็ด นะครับอ่าสองทุ่มครึ่งครับ ข่าวแรง นะครับสำหรับน้ำมัน ดูตัวนี้ครับ คิว Oil ตอนสี่ทุ่มครึ่งอีกหนึ่งรอบนะครับ อันเนี้ยสำหรับปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญในวันนี้นะครับ ว่าเราสามารถมองตัวไหนสามารถมองตัวไหนได้บ้างนะครับผมโอเค เดี๋ยวพี่หมีปิดคลิปก่อนแล้วจะตอบคำถามคนที่เข้ามาฟังซูมด้วยกันเนาะโอเค ได้แผนการเทรดแล้ววางแผนการเทรดนะครับ มี เอส แอล ไม่ overtrade เนาะรักษาทุนให้ได้นะครับ ถ้าเรารักษาทุนได้เราก็สามารถทำกำไรได้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ